ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองสำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ได้รับคำชมมาตลอดว่าแม่แอฟดูแลปลูกฝังลูกสาว ปีใหม่เอวาริณ เตชะณรงค์ได้เป็นอย่างดีในรายการป๋าเต็ดทอล์กแม่แอฟได้มาเล่าประสบการณ์ชีวิตการเป็นคุณแม่มาตลอด สิบ ปีของตัวเองว่าผ่านอะไรมาบ้าง แอฟแรวอเร็วการเป็นคุณแม่เหมือนจะง่ายก็ง่ายเหมือนจะยากก็ยาก สำคัญที่สุดคือพลังพลังทุกอย่างเลยที่เราอยากจะให้เขาเอาจากเราไปให้ได้มากที่สุด พลังกายพลังใจพลังสมองทุกอย่างที่เราจะส่งให้เขาได้ทุกอย่างมันเป็นไปตามอัตโนมัติ ตัวแอฟเป็นคนพลังอ่อนแล้วลูกก็เป็นคนพลังแรงมากแต่สุดท้ายเราต้องมีพลังให้เขาเสมอ เราต้องให้เขาก่อน แล้วก็ยังมีเรื่องของความเสียสละ ความเห็นแก่ตัวมันต้องสละซึ่งแอฟเองไม่เคยสละตรงนั้นมาก่อนเลย ด้วยเราโตมาในแบบคุณพ่อคุณแม่มีแล้วทุกอย่าง ท่านดูแลตัวเองของท่านไป แอฟก็สบายไม่เคยต้องมารู้สึกว่าตัวเองจะต้องสละอันนี้เพื่ออันนั้น หรือสละอันนี้ให้น้องทุกคนมีชีวิตสบายใจเส้นทางของตัวเอง ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองจะต้องสละอะไร พอมีอาชีพนักแสดงเราอยู่ในจุดที่ทุกคน support อุ้มชูเราไม่จำเป็นจะต้อง แต่พอมีลูกทุกอย่างคือเพื่อเขาให้เขามีความสุขเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ ปีใหม่ ยอมรับต่อรองเถียง แม่แอฟ เก่ง ปีใหม่ หนูต่อรองเก่งมากค่ะชนะตลอดหนูจะเป็นคนที่ไม่รู้สึกตัวเองเลย ถ้าพูดอะไรมาหนูเถียงกลับได้เลย แบบไม่รู้ตัวว่าฉันพูดอะไรนะแต่บางครั้งหนูก็รู้ตัวว่าไม่ควรทำ บางครั้งก็จะพูดไปแบบไม่รู้ตัว แล้วก็ขอโทษค่ะไม่ได้พูดค่ะหนูเป็นคนที่รีแอคก็เร็วมากแต่คุณแม่จะช้ากว่าต้องคิดนานๆก่อนนะว่าฉันจะพูดอะไรแต่สุดท้ายผลเราจะคิดคล้ายๆเหมือนเหมือนกัน แอฟพยายามสอนเขาว่าไม่ว่าอะไรเราก็จะผ่านกันไปได้ กับปีใหม่เราก็คุยเรื่องนี้กันได้ เราไม่มีเรื่องอะไรที่ปิดบังกัน เราอยู่กันด้วยความจริง แม่แอฟ ส่ง ปีใหม่ ไปเรียนรำไทยเล่นฮับวาดรูปเขียนโปรแกรมตีเทนนิสเตะบอลเรียนภาษาจีนเพื่อให้ได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย ปีใหม่ รู้สึกว่ามันลองได้พอเราโตขึ้นเราจะมีหลาย option เราจะไปทำงานอะไรไปทำอะไรเรามีความรู้อยู่แล้วซึ่งคุณแม่หนูไม่ได้ซีเรียสว่าต้องไปแข่ง ถ้าเราอยากแข่งเราก็ไปแข่งได้ ถ้าไม่อยากแข่งก็แค่เรียนไปอย่างคุณแม่ให้หนูเรียนว่ายน้ำ หนูไม่ต้องไปแข่งก็ได้แต่ขอให้ท่าเป๊ะว่ายเร็วและทำได้ ปีใหม่ อยากเห็นตัวเองมีอาชีพเป็นนักแสดงแบบแม่แอฟ ปีใหม่ หนูเห็นตัวเองเหมือนคุณแม่หนูอยากเป็นนักแสดงเหมือนคุณแม่ อยากจะได้ลองดูหนูก็เคยได้ลองถ่ายโฆษณาได้ลองเล่นหนังเป็นนักแสดงรับเชิญ ชอบค่ะสนุกดี แอฟ ตรงนี้แอฟก็เห็นอะไรในตัวเขาแต่ตอนนี้อยากจะให้เขาทำทักษะอะไรที่มันไกลตัว อยากให้รู้สึกว่าเขาได้ทำอะไรที่มันยากๆก่อนเลยพยายามเขาไปทำโน่นนี่นั่น รู้สึกว่าเรื่องร้องเรื่องเต้นมันเข้าทางเขาเลยรู้สึกว่าเอาไว้ทีหลังคือแอฟจะถูกสอนมาว่าให้ทำเรื่องยากๆก่อนเรื่องง่าย หรือคิดว่าเราถนัดเอาไว้ทีหลัง เพราะเราจะไปได้เร็วเรื่องเต้นเรื่องร้องเลยยังไม่ได้ให้เขาไปลอง คืออันนี้เปิดเมื่อไหร่ก็ติด มีแวบที่รู้สึกว่าเราจะดีใจดีไหม เขาได้ไปเข้าแคมป์กับรัชดาลัยเธียเตอร์ ก่อนไปเราเห็นแล้วว่าเขาตื่นเต้นแบบมีความสุข เขาไม่ได้เครียดเราจะเห็นเด็กหลากหลายตรงนั้นแต่ปีตื่นเต้นแบบกระเฮี้ยนกระหือรือ อยากจะไปอยากจะแสดงตอนเขาอยู่บนเวทีเราเห็นเลยว่าเขาใช่ ปีใหม่ คุณแม่ร้องไห้เลย แอฟ ที่เขาใช่ ไม่ใช่เพราะเขาเต้นเป๊ะกว่าคนอื่น หรือเขาแสดงเก่งกว่าคนอื่นที่ใช่ คือตาเขาเป็นประกายมากๆ เขามีความสุขมากๆที่ได้เต้นออกมาได้พูดบทนี้ออกมาคือเขามีความสุขจริงๆแบบภูมิใจนำเสนอมั่นใจและมีความสุขกับทุกจังหวะที่เคลื่อนไหว จังหวะนั้นดีใจก็ดีใจแต่อีกแวบหนึ่งเรากำลังจะปิดประตู ทางวิชาการทางวิทยาศาสตร์ การเงินอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็บอกกับตัวเองว่ายังไงก็จะไม่ปิดประตูด้านอื่นของลูก คือเรื่องนี้มันอาจจะมองไม่เห็นในตอนนี้เพราะเขายังเล็ก แต่ยังไงแอฟก็จะเปิดประตูบานเหล่านั้น แม้มันจะไม่ใช่บุคลิกของเขาแต่จะให้เขาได้เห็นอยู่ดี มันทำไปได้ควบคู่กันจะไม่ให้ลูกไปแค่ทางที่เขาชอบแอฟคงไม่ทำแบบนั้น ปลูกฝังด้วยประสบการณ์เพื่อให้ลูกได้เตรียมตัวกับโลกอนาคต แอฟ การสอนการปลูกฝังก็เรื่องหนึ่งแต่การที่เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แอฟให้เขาเรียนนั่นนี่ไม่ได้ต้องการให้เขาไปอยู่ในระดับท็อป อย่างน้อยคือเอาให้เป็นให้มีชีวิตรอดให้มีทักษะเยอะๆไว้มันก็ดีจะบอกเขาว่าเป็นปุ๊บแล้วปล่อยไปทำอย่างอื่น เหมือนเป็นการช้อปปิ้งช็อปเยอะๆแล้วว่าจะเจอสิ่งที่เราชอบแน่นอนยังไงก็เจอแล้วก็เลือกแล้วก็ทุ่มกับมันอย่างล่าสุดเขาไปแข่งโคดดี้งอ ปีใหม่ หนูรู้อยู่แล้วว่าหนูคงไม่ได้ที่หนึ่งเพราะมันคือครั้งแรกที่ประเทศไทย แต่เกาหลีเขาแข่งกันมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว ถ้าหนูได้ที่หนึ่งมันจะแปลกๆทำใจไว้อยู่แล้วว่าฉันคงไม่ได้ แต่ที่ฉันจะได้คือประสบการณ์ แอป ความรู้สึกจริงมันจะเกิดขึ้นนะประสบการณ์จริงก็เลยต้องปล่อยให้เขาไปเจอประสบการณ์นั้น ได้ผิดหวังได้เสียใจจบวันนั้นเขาก็ร้องไห้นะแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกคือเขาร้องไห้เพราะหนูทำให้หม่ามี้ผิดหวังหรือเปล่า หม่ามี้ต้องจ่ายเงินค่านั่นค่านี่เยอะมากตั้งแพง กว่าเราจะได้เงินกันมาหม่ามี้ต้องเสียเวลาลางานมาแล้วหนูมาทำไม่ได้เลยบอกลูกสบายใจได้เลยแม่รู้สึกคุ้มค่าทุกนาทีเพื่อให้ลูกได้มีประสบการณ์ แม้ลูกจะไม่ได้ถ้วยรางวัลกลับไป ประสบการณ์ของลูกนี่แหละที่คุ้มค่าที่สุด ทำผู้ใหญ่อย่าง แม่แอฟ และป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม ถึงกับเสียน้ำตากับคำตอบที่ถามว่า ตั้งแต่ปีใหม่โตมาจนถึงทุกวันนี้ ปีใหม่เชื่อในอะไร ปีใหม่ แม่หนูเชื่อในแม่เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต คุณแม่จะอยู่ตรงนี้สิ่งที่คุณแม่สอนมาตลอดชีวิตหนูมันจะอยู่กับหนูตลอดไป เพราะถ้าหนูเชื่อในคุณแม่ก็จะทำให้คุณแม่ภูมิใจว่าหนูรักคุณแม่จริง หนูเชื่อในเขาหนูเชื่อว่าคุณแม่เขาอาจจะไม่ได้ถูกตลอด แต่มันจะเป็น option ที่มีไว้ให้หนูคิดของหนูคุณแม่จะมี option ที่ดีกว่าคุณแม่ให้ทำอะไรก็ได้ มันคือชีวิตที่อิสระของหนู ถ้าคุณแม่พูดอะไรกับหนูหนูจะจำไว้แอละมันจะอยู่กับหนูไปตลอดชีวิต เป็นคำตอบที่ครีเอทีฟมากๆ หัวเราะ งานนี้ทำเอาแม่แอฟและป๋าเต็ดถึงกับขอทิชชู่เช็ดน้ำตาซาบซึ้งในคำตอบที่แสดงถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของปีใหม่เด็กหญิงอายุสิบขวบ